สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 8 ของฤดูกาลจะเริ่มระเบิดแข่งกันในช่วงหัวค่ำของวันนี้เลยนะครับ 18:30 น.ตามเวลาในประเทศไทยหงแดงลิเวอร์พูลครับทีมเชียร์ของข้าน้อยเองเนี่ยจะบุกไปเยือนแตนอาละวาดวัตฟอร์ดนะครับหงจะจิกแตนหรือว่าโดนแตนต่อยตาปูดตาบวมกลับบ้านเดี๋ยวรู้เรื่องกันนะครับ ก่อนอื่นเลยมาเท้าความกันสักนิดหนึ่งนะครับอันดับตารางคะแนนหลังจากจบนัดที่ 7 ไปแล้วก็พักเบรกทีมชาติไปประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็เป็นทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ 16 คะแนนบวก 12 นะครับลิเวอร์พูลมาเป็นรองจ่าฝูงครับ 15 คะแนนมี ลูกได้เสียบวก 11 นะครับแมนซิตี้มี 14 คะแนนบวก 11 นะครับอันดับ 4 เป็นแมนยูนะครับบวก14 แต้มบวก 8นะครับเอเวอร์ตัน 14 แต้มบวก 5 ไบรตัน 14 แต้มบวก 3 นะครับเพราะฉะนั้น อันดับ 3 ถึงอันดับ 6 นะครับมี 14 คะแนนเท่ากันแล้วก็ตามหลังเชลซีจ่าฝูงอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับแม้ว่าลูกได้เสียจะเป็นรองเชลซีแต่ถ้าหากว่าสิงห์บลูพลาดก็มีโอกาสที่จะหล่นมาถึงอันดับ 6 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันดับ 7 เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับ12 แต้มบวก 4 แล้วก็สเปอร์ครับ 12 แต้มติดลบ 4 นี่คือ 8 อันดับแรกที่มีคะแนนน่าจะ มีการเปลี่ยนอันดับกันนะครับในช่วงออกสตาร์ทในสุดสัปดาห์นี้นัดที่ 8 ของฤดูกาลนะครับ อ่ะมาแล้วก็ไปฟันธงใส่สกอร์ นัดที่ 8 ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์นะครับมีทั้งหมดเนี่ย7 คู่ 7 สนามนะครับไล่กันไปตั้งแต่หัวค่ำ 18:30 น.วัตฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแตนอารวาสเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่ถือว่าเป็นน้องใหม่หน้าเก่านะครับที่วนๆเวียนๆอยู่พรีเมียร์ลีกในช่วงหลังค่อนข้างบ่อยแล้วก็มีตัวชูโรงอย่างอิสมาลาซา ต้องบอกว่าเป็นตัวทีเด็ดนะครับตอนจำได้ว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนที่วัตฟอร์ดขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะตกชั้นไปนะครับปีนั้นซาเองก็ มี โอกาสได้มาเล่นกับวัตฟอร์ดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำแสบใส่ลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหงแดงถ้าหวังที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก็จะต้องเล่นให้รัดกุมนะครับโดยเฉพาะแผงกองหลังที่ดูจะเสียประตูง่ายนะครับจากเกมที่ เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 แล้วก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 2-2 ใน 2 นัด นะครับ ไม่ใช่ 2 นัดใน 2 นัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสียไป 5 ลูก นะครับยิงได้ 5 ก็เสีย 5 นะครับก็คือเสมอเบรนท์ฟอร์ด 3-3 แล้วก็เสมอกับแมนซิตี้ 2-2 ในเกมล่าสุดนะครับคือทั้ง 2 เกมต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้แพ้ทั้งเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เกมกับแมนซิตี้เพราะนั้น มาเยือนวัตฟอร์ดซึ่งก็เป็นน้องใหม่อีกหนึ่งทีมนะครับรูปแบบการเล่นปีนี้ก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวนะครับยังคิดว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซาดิโอมาเน่นะครับดิโอโกโชต้าแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ระยะหลังผลงานดีเยี่ยมมากนะครับทั้งในสโมสรแล้วก็ในทีมชาติแม้ว่าเรื่องของสัญญา ค่าเหนื่อยนะครับฉบับใหม่มันยังไม่ลงตัวก็ตามผมเชื่อลึกๆนะครับวันนี้อาจจะต้องบอกว่าอวยทีมเชียร์ของตัวเองหน่อยแล้วกันผมให้วัตฟอร์ด1ลิเวอร์พูล3นะครับหรือว่าถ้าอย่างแย่สุดลิเวอร์พูลก็ คงอาจจะไม่ถึงขั้นแพ้นะครับอาจจะหลุดเสมอหรือเบียดชนะอะไรประมาณนี้นะครับ1ลูก2ลูกนะผมให้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะ 3-1 แล้วกันเดี๋ยว 18:30 น.เจอกันนะครับช่วงพากย์เสียงไทยอีสานนะครับก็คือมี2ภาษาปะปนคละกันไปนะครับไทยบ้างอีสานบ้างนะเพื่อความสนุกสนานกันนะครับ ไปดูคู่ตอน3ทุ่มนะครับมีทั้งหมดเนี่ยอีก5คู่ด้วยกันนะครับเริ่มกันที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับลีดส์นะครับ ลีดส์เนี่ยเพิ่งจะชนะคู่แข่งมาในเกมนัดที่แล้วนะครับเป็นการชนะนัดแรกของฤดูกาลคือชนะวัตฟอร์ดมา 1-0 ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเองเกมเนี่ยเหมือนจะสู้กับเชลซีได้ดีนะครับแต่ช่วงท้ายเนี่ยไปโดนไล่ออกนะครับจากเจมส์บอร์ดเพลาก็ โดนเชลซียิงรัวแซงแพ้ไปนะครับก็เชื่อว่า เกมนี้ทั้งคู่เกมรับก็มีปัญหาแล้วก็เกมรุกก็ดูจะยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยทั้ง2ทีมนะครับก็เชื่อว่าน่าจะแบ่งแต้มกันไปดีที่สุดนะครับเพราะนั้นสกอร์ที่ผมจิ้มลงไปให้เซาท์แฮมป์ตัน1ลีดส์ยูไนเต็ด1ครับ ไปที่นอริชซิตี้เจอกับไบรตันนะครับตอน3ทุ่มนอริชเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้นะครับมาเจอกับไบรตันที่นัดที่แล้ว ก็ เสมอกับอาร์เซนอลมา 0-0 นะครับคือไบรตันเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมา2สัปดาห์แล้วนะครับแต่ก็พลาด มาสัปดาห์นี้เจอกับนอริช หลายคนอาจจะคิดว่านอริชเนี่ยน่าจะเมาหมัดแบบยาวๆเพราะว่าเป็นบ๊วยของตารางอยู่ยังไม่ชนะใครเจอกับไบรตันที่ผลงานสวนทางกับปีที่แล้วนะครับเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่เหมือนกันนะครับมีถึง14คะแนน ผมเชื่อว่าเกมนี้นอริชใส่ยิบตาครับ และค่อนข้างเชื่อมั่นว่านอริชจะไม่แพ้ในบ้าน นอริชจะไม่แพ้ในบ้านครับอย่างเก่งคือเสมอแต่ผมฟันธงแบบสวนกระแสไปเลยครับผมให้นอริชชนะครับด้วยสกอร์นอริช2ไบรตัน1ครับ แทงใจดำใครหรือเปล่าไม่รู้นะครับ คู่ต่อไปตอน3ทุ่มนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับวูฟแฮมตันนะครับวูฟระยะหลังต้องบอกว่าผลงานดีขึ้นนะครับกระเตื้องเก็บแต้มได้แบบติดๆกันนัดที่แล้วก็เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา2-1ส่วนแอสตันวิลล่านะครับหลังจากชนะแมนยูมานะครับก็เริ่มที่จะมี การสะดุดเหมือนกันนะครับอย่างนัดล่าสุดก็เจอความเขี้ยวของสเปอร์ไปในช่วงท้ายเกมก็แพ้ไปแบบฉิวเฉียดนะครับ1-2เจอกับวูฟน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับเกมรุกของวูฟเองเนี่ยแม้ว่าระยะหลังอาจจะเก็บชัยชนะได้บ้างแต่เกมรุกก็ คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะยิงประตูได้แต่มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับถ้าวันไหนผีออก นะครับยิงทิ้งยิงขว้างก็ ถึงขั้นแพ้เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมาเจอกับแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คเนี่ยผมว่าไม่ง่ายนะครับเพราะนั้นก็ให้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะแบ่งแต้มกันนะครับระหว่างแอสตันวิลล่ากับวูฟนะครับส่วนสกอร์ที่ผมจะฟันธงแบบเดาๆนะครับเอาใจเดาล้วนๆเนี่ยก็คือผมให้แอสตันวิลล่า2วูฟ2นะครับคิดว่าน่าจะเสมอแบบมีสกอร์ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งเดาๆนะครับ ไปอีกหนึ่งคู่นะครับถือว่าเป็นคู่รองไม่ใช่คู่รองนี่ถือว่าเป็นคู่เอกนะครับถือว่าเป็นคู่เอกของสัปดาห์นี้ก็ว่าได้นะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนยูนะครับเลสเตอร์ปีนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีนะครับลูกทีมของเบรนแดน โรเจอร์สมักจะทำแต้มตกหล่นแบบง่ายๆนะครับ มีชนะบ้างหรือบางทีก็เกือบจะชนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกมล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็เสมอกับคริสตัลพาเลซมา2-2นะครับส่วนเกมก่อนหน้านั้นก็เสมอเบอร์ลี่มา2-2นะครับสถานการณ์นี่ต้องบอกว่าเกมรับคล้ายๆกับลิเวอร์พูลครับยิงได้ก็เสียเหมือนกันนะครับมาเจอกับ แมนยูที่ จะบอกว่าไงดีล่ะแมนยูเองก็ เพิ่งจะพลาดนะครับแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้านนะครับแล้วนัดล่าสุดก็เสมอกับเอเวอร์ตันในบ้าน 1-1 เพราะนั้น2เกมหลังสุดของแมนยู ในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดของแมนยูคือเกมที่บุกไปชนะเวสต์แฮมมา 2-1 ท่านผู้ชมคงจำได้เพื่อนๆคงจำได้ดีนะครับทางด้านของเวสต์แฮมยิงจุดโทษพลาดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับไม่งั้นก็อาจจะแบ่งแต้มกันไปก็ไม่รู้จะเดายังไงครับทุกครั้งที่ผมฟันธงให้แมนยูชนะผลงานมันสวนทางตลอดเพราะนั้น ขัดใจแฟนแมนยูหน่อยแล้วกันนะครับผมให้เลสเตอร์1แมนยู1ครับแล้วเดี๋ยวตามลุ้นกันแล้วกันคืนนี้ 3 ทุ่มตรงนะครับ ต่อไปครับ 3 ทุ่มอีก1คู่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบิร์นลี่นะครับแมนซิตี้เนี่ยลงเล่นพร้อมกับแมนยูแล้วก็ไบรตันนะครับแมนซิตี้แมนยูไบรตันคือ3ทีมที่มี14คะแนนเท่ากันนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับถ้าหากว่าคู่หัวค่ำลิเวอร์พูลไม่ชนะวัตฟอร์ดนะเพราะนั้น ก็ต้องมาดูกันผมเชื่อว่าไม่แน่นะครับจบ ฟุตบอลจบประมาณเกือบ5 ทุ่มเนี่ยนะครับจ่าฝูงไม่รู้ว่าจะออกสีไหนถ้าลิเวอร์พูลชนะโอเคลิเวอร์พูลก็จะยังเป็นจ่าฝูงต่อไปเพราะว่า เชลซีไปเล่นคู่ดึกนะครับอ่ะเพราะนั้นฟันธงแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเบิร์นลี่นัดล่าสุดเนี่ย รู้สึกว่าเดี๋ยวนะผมดูสกอร์แป๊บหนึ่งนะครับ เสมอกับนอริชมา 0-0 นะครับแล้วก็เป็น2ทีมที่ยังไม่ชนะทั้งคู่นะครับปีนี้เบิร์นลี่ค่อนข้างจะกระเสือกกระสนทีเดียวเจอกับแมนซิตี้ผมว่าเกมรับของซิตี้ นอกจากโดนลิเวอร์พูลยิง2ลูกแล้วเนี่ยก็ มีแค่สเปอร์เท่านั้นนะครับที่ยิงแมนซิตี้ได้ที่เหลือไม่มีทีมไหนยิงแมนซิตี้ได้เพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่า ซิตี้น่าจะยังเก็บคลีนชีทได้อีก1แมตช์ส่วนสกอร์ฝั่งของซิตี้เนี่ยจะมาแบบ ไหลมาเทมาหรือจะมาแบบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลคือ 1-0 2-0 อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นผมฟันธงเอาไปที่กระจุ๋มกระจิ๋มแล้วกันเพราะว่ามันมีโปรแกรมทีมชาติมาคั่นนะครับตัวหลักๆของซิตี้เองหลายคนต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามประเทศนะครับ ก็อาจจะทำให้เหนื่อยล้าแล้วอาจจะผลงานไม่สุดนะครับก็ให้ไปที่แมนซิตี้2เบอร์ลี่0ครับอ่ะ ไปคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันเสาร์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีเชลซีตอนนี้คือจ่าฝูงนะครับลงเล่น ที่หลังเพื่อนเลยนะครับลงเล่นหลังลิเวอร์พูลหลังไบรตันหลังแมนซีหลังแมนยูนะครับก็ไม่รู้ว่า 4-5 ทีมที่ลงเล่นก่อนจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนถ้าลิเวอร์พูลแมนยูแมนซีไบรตันทำผลงานได้ดีนะครับหรือจะเรียกว่าชนะคู่แข่งทั้งหมดแน่นอนครับเชลซีอันดับจะหล่นลงมาแบบ อันดับ 5 อันดับ 6 เลยนะครับเพราะฉะนั้น การบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดถามว่าง่ายไหมด้วยศักยภาพก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเสมอกับลิเวอร์พูล 3-3 แบบมีโอกาสที่จะชนะลิเวอร์ด้วยเนี่ย นัด ที่แล้วก็บุกไปชนะเวสต์แฮมทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมมา2-1วันนั้นเชลซีไม่ง่ายครับ ผมมองว่าโอกาสคู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอมีโอกาสที่จะออกเสมอนะครับจากดูรูปแบบการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดแต่ ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าเชลซีปีนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลมักจะมีอะไรที่ พิเศษนะครับมีพลังงานบางอย่างที่พิเศษก็อาจจะทำให้เชลซีเนี่ยเบียดชนะ เบรนท์ฟอร์ดได้ใช้คำว่าเบียดชนะนะครับ ไม่น่าจะมีสกอร์ที่แบบมโหฬารถ้าเล่น11 ต่อ 11 คนไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดนไล่ออกนะครับอ่ะ วันนั้นผมฟันธงไปแบบนี้แล้วกันแม้ว่าคู่นี้ผมในใจผมลึกๆคิดว่ามันอาจจะเสมอแต่ผมให้เป็นเชลซีน่าจะเก็บ3แต้มพร้อมกับแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าคู่หัวค่ำใครจะชนะก็ตาม ให้เบรนท์ฟอร์ดที่1แล้วก็ให้เชลซีไปที่2ครับอ่ะนี่คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันเสาร์ที่จะลงทำการแข่งขันตั้งแต่ 18:30 น.ลากยาวไปถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับรักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์เองแล้วกันส่วนแอดมินอาจจะพากย์เสียงไทยอีสานเนี่ย2คู่เดี๋ยวดูก่อนนะครับคู่แรกเจอกันแน่นอน 18:30 น.วัตฟอร์ดเจอลิเวอร์พูลส่วนคู่ 3 ทุ่มเดี๋ยวรอดูว่าสะดวกไหมนะครับเลสเตอร์เจอกับแมนยูถ้าสะดวกก็จะเจอกัน2คู่รวดนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นคืนวันอาทิตย์2คู่แล้วก็คืน Monday Night วันจันทร์อีก1คู่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife จวดแน่นอนครับพี่น้องสวัสดีครับ